วัสดีจ้า มื้อนี้สิพามายำข้าวปุ้นใส่กุ้งสดแซ่บๆ ใส่น้ำปลาร้า น้ำมะขาม กุ้งลวกจ้า ลวกบ่ค่อยสุก ลวกพอนิ่มๆ ตามด้วยขนมจีน มายั่วกันเลยจ้า แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว อยากได้ความเค็มอีกก็เอาน้ำปลาใส่หน่อยก่อน มา มา บาดนี้ ยำกุ้งสด บ่แม่น ยำขนมจีนใส่กุ้ง สวัสดีจ้า มาเด้อ มื้อนี้เฮ็ด เขาเอิ้นอีหยัง ยำขนมเส้นใส่กุ้ง กินให้เบิ่งจักคำ เอาซิม
Godt.
เอาไปพูดวะ เอากุ้งก่อน
Kan ta här, ta här.
น้ำปลาร้านัวๆ เลยจ้ะ ครั้งแรกเพิ่นกินอันนี้ จะสิเป่าหยังออกก็บ่ฮ้อน เดี๋ยวก็อะไรนะ
Kom.
อืม
Mm.